สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงประจำเดือนกันยายน ดาวย้ายราศีในเดือนนี้จะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ ในวันที่ 1 กันยายน ดาวพุธเดินเสิร์ชอยู่ในราศีสิงห์ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับดาวพุธนะคะ ท่านจะโคจรมาอยู่ในภพการงานของคุณค่ะ ก็เลยมองว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสาร เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะ ให้แล้วเสร็จเนี่ยนะมันจะค่อนข้างโดดเด่น ซึ่งเอกสารต่างๆเหล่านั้นนะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับนายคุณ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญทำกุศล พวกใบอนุโมทนาบัตรใบ print material อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ ซึ่งนะคะการติดต่ออะไรต่างๆ เหล่านี้มันเหมือนว่าเราจะต้องแบบลงมือทำถ้าเกิดคุณไม่ทำรอให้คนอื่นมาทำอันนี้จะไม่ work นะคะ มันเหมือนว่าเราต้องลงมือทำในสิ่งที่เราอยากจะได้ เอกสารนี้เราอยากจะได้เราก็ต้องไขว่คว้า ทำมันออกมาให้สำเร็จ บางคนอาจจะเป็นช่วงที่ติดต่อเรื่องของเอกสารประกัน เอกสารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เรื่องของเอกสารที่ใช้กับคนในครอบครัว เอกสารเรื่องบ้านหรือทรัพย์สิน เอกสารที่ต้องใช้เซ็นกับคู่ค้าหุ้นส่วนหรือว่าคู่ครอง เอกสารที่คุณจะเข้าไปสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บ ความป่วย ความตาย การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง เช่นพาสปอร์ต ใบอนุโมทนาบัตร ใบมรณบัตร การซื้อขายที่ดิน การจดจำนอง การเปลี่ยนแปลงทางทรัพย์สิน เปลี่ยนชื่อเจ้าบ้าน เปลี่ยนชื่อเจ้าของรถ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณติดต่อไว้นานแล้ว แล้วก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะ ก็มีโอกาสได้มาตกลงมาพูดคุยกันอีกครั้งในช่วงนี้ แล้วก็มองว่าจะไปสู่ในทิศทางที่ดีประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามที่จะลงมือทำนะคะ เพราะว่าดาวพุธคือความสำเร็จอยู่ที่การกระทำของคุณ ถ้าคุณทำมันอย่างเต็มที่นะคะ คุณอดทนรอคอยติดต่อประสานงานนะคะ พยายามนะคะ ก็จะสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ในวันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์ย้ายมาทำมุมจตุสดัย สำหรับดาวอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ในภพลาภะนะคะ ภพลาภะจริงๆมันภพที่ดีนะ มันเหมือนคุณมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จ ซึ่งการที่คุณจะทำสำเร็จได้นั้นน่ะ มันเหมือนมันไม่ได้อยู่กับตัวคุณแล้วนะ เพราะตัวเราเข้าสู่จุดมรณะ มันเหมือนว่าเราจะต้องพึ่งพาคนที่เป็นแบบ คู่ครอง หุ้นส่วน คู่ค้า หรือคนใกล้ชิดเราอ่ะ เหมือนเราจะต้องพึ่งเขา แล้วการพึ่งเขาเนี่ยนะคะ เราก็จะต้อง แลกด้วยนะคือต้องให้ผลตอบแทนที่ดีอ่ะเพราะ1กับ6มันเป็นดาวคู่สมพลแปลว่าเราได้เขาก็ต้องได้ด้วยแต่เขาช่วยเราไหมเขาช่วยเรานะคะทำให้เราเกิดความสำเร็จเรื่องของการเงินการทองก็มองว่าไม่ค่อยแบบมีอุปสรรคปัญหามันเหมือนว่าคุณอาจจะวางแผนบริหารจัดการเรื่องของเงินมาอยู่แล้วนะคะหรือว่าบุญช่วยเนี่ยดาวเกตบุญช่วยเรื่องของการเงินโชคดีช่วงนี้เงินพอมีนะเกิดมีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราอะอย่างน้อย1มีตังอย่างน้อย2มีคนที่แบบเขาคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเราก็คือภพปัตตนิเนี่ยแหละนะคะคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้ายังมาพอเป็นหน้าเป็นตาเป็นแขนเป็นขาเป็นคนมาช่วย support ในตอนที่เราแบบไม่อยู่หรือตอนที่เราเจ็บป่วยหรือตอนที่เราล้มเนี่ยยังมีคนที่ยังช่วยพยุงให้กิจการการงานมันเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารหรือเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะมันก็อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้คุ้นเคยนะคะแต่ก็มองว่าคุณบริหารจัดการได้เพราะว่าอาจจะมีการวางแผนเอาไว้อยู่แล้วค่ะว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะเราจะทำอย่างไรนะคะมันก็เลยผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ถึงแม้ว่าตัวคุณจะเจออุปสรรคจะเจอปัญหาเพราะเรายังอยู่ในจุดมรณะยังไม่ค่อยเข้มแข็งไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะแต่ก็มองว่าความขัดแย้งนะคะความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าคุณก็ดูแล้วมีตัวช่วยหลายอย่างเพราะว่าดาวไปลอยอยู่ในมุมจตุสไดเนี่ยนะคะเลข1เนี่ยเขาก็เจอแบบภพการเงินภพปุตตะภพมรณะมันก็จะมีดาวที่ช่วยด้วยดาวที่เสียก็มีแต่ดาวที่ช่วยก็มีเลยทำให้แบบสถานการณ์ต่างๆอะค่ะที่มันตึงเครียดนะคะที่มันมีการปรับเปลี่ยนปรับแผน ทุกสิ่งอย่างอะนะมันจะมีทางออกของมัน ในวันที่ 19 กันยายนดาวพุธโคจรเดินเสริฐเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่ในมุมจตุสได สำหรับดาวพุธจะโคจรมาอยู่ในภพลาภะทำให้ในภพลาภะที่แปลว่าความสำเร็จเนี่ยโหมีดาวตั้งหลายดวงซึ่งจริงๆดาวที่ลอยเกาะกลุ่มเนี่ยก็เป็นดาวที่ดีนะคะเลยเหมือนว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงที่คุณติดต่อสื่อสารที่คุณเจรจาเอกสารต่างๆนะคะได้รับการสนับสนุน support ผ่านฉลุยพวกเดียวกันสนับสนุน support นะคะไปอยู่ในทิศทางที่ดีก่อให้เกิดความสำเร็จนะมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แต่บังเอิญว่าดาวพุธเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ที่ภพลาภะเจอแต่ดาวดีอย่างเดียวนะคะท่านก็ยังทำมุมถึงเลข3เลข8เนี่ยซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะแต่เลข2เนี่ยก็เป็นดาวที่ดีเลข9เป็นดาวที่ดีเลยเหมือนว่าจริงๆอ่ะคุณก็มีโอกาสแหละนะคะมีช่องทางมีความสำเร็จทุกคนสนับสนุนคุณก็มีลูกค้าที่ดีเนี่ยที่คอย support คุณมีลูกน้องที่ดีที่คอยแบบว่าช่วยเหลือดูแลมีบริวารที่ดีที่คอย support เรานะคะมีเงินมีทองติดต่อเจรจาค้าขายอะไรนะคะก็สำเร็จนะมีณเมตตาพูดอะไรไปใครก็เชื่อนะคนก็ support แต่จะมีแค่เลข3กับเลข8นี่แหละนะคะที่เป็นดาวคู่ศัตรูก็หมายความว่าใช่ 100% เนี่ยนะคุณอาจจะดีประมาณ 70% อีก 30% ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งนะความขัดแย้งเกิดขึ้นได้จากตัวเรานี่แหละนะคะที่บางทีบางอย่างเราอาจจะทำเองไม่ได้ต้องพึ่งคนอื่นนะคะหรือทำเองแล้วไม่ work พอนะมันยังเกิดแบบคำครหาคำติฉินนินทานะคะคนยังว่ายังด่าเราเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวอังคารคือตัวเราอยู่ในจุดมรณะอยู่อะค่ะบางทีเราทำอะไรก็ผิดนะคะเลยต้องขอแบบคนอื่นคอยช่วยคอย support อะนะคะบางทีเราทำอะไรไปนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่อุปสรรคก็อาจจะมีแค่ช่วงแรกนั่นแหละนะคะเพราะว่าดาวคู่ศัตรูอยู่ในจุดมรณะเนี่ยความเสียหายความขัดแย้งนะคะมันจะค่อยๆเสื่อมไปนะก็คือจะดีขึ้นในภายหลังแต่ถ้าพูดถึงเรื่องลูกค้าเนี่ยคนที่ดีก็มีลูกน้องคนที่ดีก็มีคนที่คอย support เราแต่คนที่เป็นในลักษณะราหูที่คอยจะเอาเปรียบเรานะคะคอยจะค้ากำไรเกินควรมีไหมมีนะคะบางทีเราติดต่ออะไรเรื่องของแบบซื้อบ้านซื้อรถบางทีอาจจะลูกค้าก็อาจจะกดราคาเรามากหรือคนจะมาเช่าบ้านของเรานะบางทีก็คือต่อแล้วต่ออีกนะคะกำไรเกินควรอะไรอย่างเงี้ยคือคนดีก็มีคนเสียก็มีนะคะแต่มองว่าคนดีเยอะกว่าความสำเร็จเนี่ยมีมากกว่านั่นเองในวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์เสริฐเป็นเกษตราธิบดีสำหรับดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศค่ะเลยทำให้นะคะในช่วงปลายเดือนนี้ถ้าเกิดใครมีคนรักคู่ครองหุ้นส่วนหรือคู่ค้าเนี่ยดาวศุกร์คือแทนตัวเขานะคะจะโคจรอยู่ในจุดวินาศเขาอาจจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือว่าต้องเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของความเสียหายก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเช่นบางทีอาจจะต้องกลับไปดูแลนะเรื่องของคนในครอบครัวหรือเรื่องของทรัพย์สินตัวเองนะคะเลยช่วงนี้จะค่อนข้างกังวลใจเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันกับเรานะคะต้องเดินทางไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องมีเรื่องอะไรต้องคิดมากมายเรื่องของภาระเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินของเขารวมถึงคู่ค้าถ้าเกิดว่าเป็นคู่ค้าคนต่างชาติอะค่ะช่วงนี้เขาก็อาจจะ support เราน้อยลงนะเพราะเหมือนเขาจะมีปัญหานะคะเรื่องอาจจะเป็นเรื่องโกดังเรื่องของของเขาหรือเรื่องของสำนักงานของเขาเลยทำให้กลายเป็นว่าช่วงสิ้นเดือนเนี่ยนะตัวเราก็เข้าสู่จุดมรณะนะคะตัว partner หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าที่เคย support เคยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเราเนี่ยเขาก็เข้าสู่จุดวินาศนะคะแปลว่าเขาอาจจะไม่มีกำลังหรือไม่มีศักยภาพเหมือนเดิมหรือเขาอาจจะอยู่ไกลนะคะก็คือไม่ค่อยได้มาแบบติดต่อปฏิสัมพันธ์หรือมัวแต่ยุ่งยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่หรือเรื่องของทรัพย์สินของเขาอยู่เลยไม่มีเวลาที่จะมาดูแลหรือเอาใจใส่เรามากนักถ้าคุณไม่ได้มีหุ้นส่วนคู่ครองหรือคู่ค้าเนี่ยนะคะพอดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่จุดวินาศนะคะมันจะมีมุมตรีโกณก็คือเลข6เลข7เลข3เนี่ยโคจรสัมพันธ์กันนะคะซึ่งทำให้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยมองว่ามันอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานนะคะเพราะว่าภพพันธุเนี่ยนะคะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของคุณ ไปสัมพันธ์กับจุดมรณะ คือมีการเปลี่ยนแปลงจุดวินาศนะคะ คือมีการโยกย้ายนะ อาจจะเป็นการย้ายที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้านนะคะ เลยทำให้ไม่ได้อยู่ที่บ้านเดิมนะ ต้องไปอยู่ที่คอนโดหรือกลับไปอยู่ที่บ้านใครบางคนอย่างนี้เป็นต้นนะหรือรถเราอาจจะเสื่อมสภาพ ช่วงนี้ไม่ได้ใช้รถเลยนะ ก็อาจจะใช้บริการรถสาธารณะก็ได้ มันเหมือนคำว่าพันธุเนี่ยทรัพย์สินของเรา มีเรื่องของการแตกหักเสียหายเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ที่ช่วงนี้อาจจะคุณแม่ 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกำเริบขึ้นได้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆ ค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ